เมื่อการขึ้นดาวมันสงบเกินไป
อลิสล้วง carry อยู่อลิสล้วง carry อยู่อลิสล้วง carry อยู่
โอ้มันออกของอยู่
อลิสล้วง carry อยู่
ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้ปลาน่ะเล่นมาหน่อยดิ
อลิสล้วง carry อยู่อลิสล้วงเวทอลิสล้วงเวทอลิสล้วงเวทอลิสล้วง
ตายเออ โอ้โห จบ อย่างนี้คือจบครับพวกมึง โอ้เฮ้ย เอ้ยพี่คิดในแง่ดีเรา มันถือว่าเป็นการข่มขู่ไงอันนี้เล่นอ่อนให้เฉยๆไง
อืมอลิสป่า
ดูเพื่อน เพื่อนเราดูตกใจนะไม่รู้ตกใจอะไรเห็นคนเก่งจับอาริสแล้วตกใจอะ
เออ เป็นคนเก่งแล้วจับอลิสไม่ตกใจได้ไง
เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามกูนอนไม่หลับแน่ๆแอบแพ้อลิสป่า
น่าจะมีนอนไม่หลับด้วยแหละ
โอ้ยน้อง
ถ้ามันแพ้นี่น่าจะมีนอนไม่หลับ
เอนโซเอ็ก เก็บไปฝันนะแบบในฝันเจออลิสอ่ะ โอ้ยตายกระแรงโพด
หอ
มันก็แรงไปไอ้เหี้ยโดดโดดออกมาตีสองสามทีเลือดกลายครึ่งแล้วอ่ะมันเลยครึ่งหลอดแบบแป๊บเดียวอ่ะเสี้ยววิมึงเกินไปปะ
ไม่ใช่ลางต้นเกม เดี๋ยวตัวป่าตัวโหดเมตาใหม่เว้ย
เอาใหม่ดิ เหมือนมีอลิสเป็นลูกพี่อะเดินตามหลังต้อยๆอย่างเงี้ย
มาเดมาเด คิวเลนหนอคิวเลนหนอ
เนี่ย
ใบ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  พนิษลงฟิกฟิกฟิกเอ้ยเอ้ยเอ้ยอลิส solo queue เว้ยอลิส
ตายอยู่นะ ไม่ไหวว่ะ
solo queue อลิส solo queue
เฮ้ยเหี้ยเลย
กูว่ามีนอนไม่หลับแน่เลย
ดูเหี้ยเลย เฮ้ย ถ้าพี่คอนเทนต์ขนาดนี้ละฟอร์เรนต้อง damage ล้วนแล้วปะ
บาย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 
เออ เฮ้ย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 
เอ้
เบาๆวัยรุ่นเบา
ยช่วยป่าด้วยช่วยป่าด้วย
ๆฮะ What มันก็ไม่ตาย
เฮ้ยกูโดนแย่งบัฟ ใครวะ ใครมันเอาบัฟกูไป กูเจอละไอ้นี่นี่ไง
นั่นไง ตายแบบนี้ตาย
อลิส solo queue นะเฮ้ยอลิส solo queue นะเฮ้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เฮ้ย อะไรล่ะอะไรล่ะโดนเห็บกูไปดิอ๋อ
ไอ้เหี้ย
อลิส
ขำว่ะ
อลิส solo queue เลย ฉลามเราจะมาสู้อลิสเลย
หัวร้องเลยอย่าเจอตี้แบบนี้นะอย่าเจอไอ้พวกคอนเทนต์แบบนี้เจอแพ้นี่นอนไม่หลับจริง เก็บไปฝันด้วยอ่ะประเด็น
มันบอกว่ากินหมูหรือเปล่ากินหมูหรือเปล่ากินหมูหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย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 
อลิสอลิสอลิสวิ่งเลย
มันแค้นกูอ่ะ
หายละ ดีไม่ดี
อะไรล่ะอะไรล่ะ อะไรล่ะอยากโดนอลิส solo queue เหรอเอ็นโซ ฮะ
พี่ ตัวแม่งทำอะไรไม่ได้ยกเว้นสตันแม่งโคตรเปรี้ยวเลย
มาดิมาดิ2-1ไม่ถือว่ารุมเว้ย
เฮ้ยมาเป็นนี่โอ้โหนิดเดียว
เฮ้ยไม่ตาย
อ้าว
เอาหน่อยดิเอามันหน่อย สวย วัดคิวไป
โดนล้านแล้ว
อลิสออกตีไวดีเปล่าวะออกคาโนฟาร์มดีเปล่าวะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคิดกัน
เอ้ยอลิส carry อันนั้นคอนเทนต์กันไปปะ
มันเกินอ่ะมันแบบมันแบบเสียดาวเกินอ่ะ
มันสุดเกิน ไหนๆก็คอนเทนต์ละ เอ็นโซว่าไง
เอาแม่งสุดคาป้อมไปเลย
บัฟให้อยู่บัฟให้อยู่
ขอแล้ว เยียบบ๊ายบาย ผมไม่อยู่แล้วผมไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วฉลาม
เอ้ยคาเฟนี่อ่ะ ฉลามมันทำอะไรได้แค่โดนลุมมันทำอะไรไม่ได้หรอก แค่โดนเมจตัวเดียวก็จะตายแล้วนะ ตูมไม่ ยืนกดดันเกินอ่ะพูดจริง มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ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 ถอยไหม
เฮ้ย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 
วิ่ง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 
พระเอกมาจนได้ เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
นี่เป็นไงครึ่งหลอด
คุม
อย่าดูถูกอย่าดูถูกอลิสป่า
บิวโลมันจะเข้าหลังแล้วนะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
นั่นไงอะไร
เราเวทบัฟด้วย เฮ้ยอลิสป่าอลิสป่าต้องการบัฟเว้ย
ถอยก่อนก็ได้นะรอ เคลียร์คลิปหน่อยก็ได้นะมันไม่มีตังค์แล้วอะ ทีมเราจะตังค์น้อยกว่าละ
ถอยไอ้ลมมึงถอยมา
ไม่มันไม่มีใครดูล่างเลยอ่ะล่างมันอ่ะ
เราลาดมังกรได้
ทำไมเฮ้ย
เรา ลิสลาดมังกร
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้พาเนี่ยไม่ได้พาดิสใส่นะ
ทำหน้าที่ดีมาก ทำหน้าที่ดีมาก
เฮ้ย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 
ผมจะไม่ตัวตีป้อมก็ได้
อันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดี นี่แบบนั้นไป ฟอเรนกูไม่รู้อะไรละ
เฮ้ยวิ่งหนี โดนเอนโซดึง
อลิส solo queue อลิส solo queue มาเอา dark เพื่อนมึงมาตีช่วยกูหน่อย
เนี่ย
เออมึงตีช่วยกูหน่อย เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อน
เฮ้ย ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งอ่ะ ไออาริสนี่คือ assassin
มึงเห็น carry ไหมอลิสล้วง carry อยู่อลิสล้วง carry อยู่อลิสล้วง carry อยู่
โอ้มันออกของอยู่
อลิสล้วง carry อยู่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนรอด้วยอลิสล้วง carry อยู่เมื่อกี้
เฮ้ยไอ้ปลาน่ะเล่นมาหน่อยดิ
อลิสล้วง carry อยู่อลิสล้วงเวทอลิสล้วงเวทอลิสล้วงเวทอลิสล้วง
ตายเออ โอ้โห จบ อย่างนี้คือจบครับพวกมึงโอ้
อลิสล้วง carry อยู่เฮ้ยมึงว่าอลิส
โอ้ จบจบจบแบบนี้ จบแล้วชีวิตแม่งแพ้อาริสป่าโอ้จบแล้วจบแล้ว
มึงควรพิจารณานะมึงควรพิจารณานะ
ไปตีป้อมด้วยนะนั่น
แล้วฆ่าบอด้วยอลิสฆ่าบอ
เหี้ยแม่งอาริสตัวหลุด QC สักอ่ะ เมื่อการขึ้นดาวมันสงบเกินไป
มันง่ายเกินน่ะ เอ้ยได้ป่าวะ
ได้ออกว่ะ
ได้ป่ามันเต็ม
โตโร่มาโตโร่มา ขอตึงๆหน่อย เฮ้ยโหดนี่
มึง
ต้องเยน่าอากวานี่
ชนะมาหลายเกมแล้ว
ชนะมาหลายเกมแล้วอย่าง
ได้น้องมึงจะแพ้เกมนี้แหละเกมโตโร่ป่าน้อง เดี๋ยวมึงได้รู้ซึ้ง มึงจะแพ้เกมไหนมึงไม่แพ้อ่ะมึงมาแพ้เกมโตโร่ป่านี่แหละ กูว่านอนไม่หลับกูจะเป็นฝันร้ายให้พวกมึงอ่ะ
ตุ๊บเปิดปาก ฝันร้ายอะตัวโลปะ ไอ้ฝันร้ายกว่าไม่งอาริสอ่ะบอกพูดจริงอ่ะ
เออน่าจะเอาอลิสมาวะถ้าเจออลิสถ้าโดนอลิส ถ้าโดนอลิส จับฝันพวกชนะมาหลายเกมเนี่ย มันน่าจะหัวร้อนน่าดูอ่ะ
ต้องถึงมือโตโร่ลูกพี่ใหญ่แล้ว
เป็นได้ทั้งแทงเป็นได้ทั้ง โอ้โหระเบิดคลิปตัวเดียวระเบิดคลิปทีเดียวแม่งคลิปหายเลยตรงกลาง
เป็นเอสซัสซิน โอ้โห
มึงอยาก
โตโร่
โตโร่ล้วงน้อง
โตโร่
โตโร่ไล่ขีด
โตโร่ลูกพี่ใหญ่
โตโร่ไล่ขีดหมด โตโร่เก็บ triple kill โอ้โห มึงอยากแพ้เดี๋ยวโตโร่จัดให้น้อง โตโร่ล้วงด้วย อยากแพ้เดี๋ยวมึงแพ้เกมนี้เลย รู้เรื่อง
โอ้โห ลูกพี่โตโร่อะลูกพี่เรียกลูกพี่โตโร่อะ
ไม่เท่าไหร่เอาฮะมึงได้ยินกูพูดเหรอวะ
ไม่เท่าไหร่
ได
เฮ้ยมั้นแอบติดเล่นฟังปะวะ
อืม ได้น้องไม่เท่าไหร่อ่ะ มาดิแต่มึงตีกูไม่เข้านะ โอ้โหแล้วมีแต่ตัวจะตาย ตายหนึ่ง มึงสู้ไม่ได้เหรอ โตโร่โตโร่ป่าอย่างโหด แม่คุณอยากแพ้ แต่โตโร่ไอ้จัดให้ โอ้โหครึ่งหลอด ครึ่งหลอด ชนะมาหลายเกมแล้วน้อง มันบอกมันไม่เท่าไหร่
เออไอ้เหี้ยล้ำ
ไม่ทัน
พี่จัดเลยลูกพี่
ได้เลย
ยัดยัดโอ้โหตีไม่เข้าเรียบร้อยลูกพี่โดดเข้าไปเลยโดดเข้าเรียบร้อยลูกพี่กูทำแล้ว
แค่ยืนเฉยๆมันก็ตายแล้วไอเลียวมานี่อีกตัว
ได้ได้
มันถึงกับหนีอ่ะ ช่วยไม่ทัน มึงครับ มึงอยากแพ้ไง มึงอยากแพ้ไงเดี๋ยวลูกพี่โตโร่จัดให้
5 คิวโหจะบ้า มีตัดเลือดแล้วโดดเข้าป้อมดิรู้ว่าต้องโดดอ่ะ เข้าป้อมเลยเดี๋ยวตีป้อมให้
ทาร่ามันยังกลัว
ลูกพี่แม่งไล่แทงด้วยกันเลย
ทาร่ามันยังกลัว
โอ้ ออร่าพี่แม่งแรงว่ะลูกพี่
แค่ยืนข้างๆมันก็กลัวแล้วน้อง มึงดูแวนกับอันนี้นะ มึงดูนาตาย่านะมึงดูนาตาย่า เลือดไม่ลดอ่ะ มึงได้เพจกับอานี้แหละ มึงฝันร้าย มึงฝันร้ายเกมเนี้ย เนี่ยซิปมันยังกลัวเลย ชิปมันยังกลัวเลย
เอาป้อมหน่อยเพื่อนเอาป้อมหน่อยเพื่อนกูตาย
ชิปมันยังกลัวเลยเฮ้ย
<laughs> ผมไม่ตาย เออเกือบแล้ว
โอ้โห อันนี้กูตาย โอ้ย ไม่ตายก็เฮียละ
ไอ้เหี้ยลูกพี่
ไปดูกลางป้อมเขา
ลูกพี่แม่ง
ไปเมื่อกี้ให้มันมาตีไงไม่ให้มันเคลียร์คลิปไงมันคือแผนให้คลิปตีป้อมไงเราตีป้อมไม่แรง
ไอ้แครี่ตายไปซะ
มันเป็นแผน
คือตอนเนี้ย แพ้โตโร่เปล่า สุดไปเฮีย
ยกสี่
เอาแล้วสิ เอื้อ
เวนตีไม่เข้า
สักตัวแวนก็ได้
เวนตีไม่เข้า
สักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่ง เออ ฮะฮะ damage ไม่เข้าฮะ ฮะไอ้เหี้ย damage ไม่เข้าเฮ้ยมันเริ่มเข้าแล้วมันเริ่มเข้าแล้ว
เฮ้ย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 อันนี้ไม่ดี มันรู้แม่
ไม่น่าได้อะโอ้โหเต็มเลย ตายหนึ่ง
แวนมันยิงฟรีอ่ะ เอาล่ะไปรับกระสุนแวน
อยู่นั่นอันตีม
มันกลัวแล้วมันยิงไม่เข้าเนี่ย เอาหน้ามารับกระสุนเลยเนี่ย
โอ้ แม่ง อันตีปึ้งปึ้งสวยจัดสวย โอ้โห โตโร่โหยลูกพี่ผมลูกพี่ผม
เลือดไม่ลดเลยนะ
ไอเรียวมานี่ก็วอนตีเรียวมาวอนตีดูนี่
อะไรล่ะ อะไรล่ะ อะไรล่ะเกือบตาย
ตีไม่เข้าโอ้
เฮ้ย อันนี้ไม่ดี
โหโดนฉีดน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระทิงโดนฉีดน้ำ
เอ้ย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 ไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย
ข้ามกำแพง ไอ้เชี่ย โอ้โหโดนสตันไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้
ป่าล้วงเมดกับแครี่อยู่มันตีไม่เข้าตามมาเลย
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่ carry มันอยู่
เอาดิเนี่ย
ไม่ตัดเลือด ไล่ไล่ให้สุด
แล้วกูไล่สุดไง slow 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 อยู่ slow อยู่
สตันเอาสตันเอากูไล่ หมดตี้
หมดตี
เดี๋ยวมาเกิดโอ้ไม่ทันเอ้าไม่มีใครมาตีป้อม
ไม่ต้องตีแล้ว
ลูกพี่
สามทางไป เดี๋ยวลูกพี่แทงป้อมให้
พูดเอง ตีกูตีกูตี
เนี่ยลูกพี่ยืนอยู่เฉยๆเนี่ย
ตี
ลูกพี่ยืน แพ้โตโร่ป่านอนไม่หลับนี่มึงชนะมาหลายเกมแต่มึงแพ้โตโร่ป่า
โอ้ย